ເນາະ ສະບາຍດີໝົດສູ່ທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບ Khaenna อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งว่าวันนี้ Khaenna กับคุณพ่อแล้วก็หำแร่นะครับ แล้วก็พี่โคล่านะครับ จะไปสวนหญ้านะครับ ไปขนไม้กันนะครับ ไวๆ ไวๆ ดีใจมากครับ จะได้ไปด้วย ตุ๊กๆๆ ถึงจะเจ็บเขาก็จะไปนะครับ ไปซะนะ ไป โอ้ มึงไว ไปนู่นแล้ว เป็นไง ไปดูกันครับทุกคน ตอนนี้คุณพ่อก็กินกล้วยไปนะครับ แล้วก็นี่ใครครับทุกคน
สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะไปที่ไร่ครับ ไปครับผม
<laughs> คงอีกนานนะครับ ถ้าเดินแบบนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบทีมแล้วนะครับ Khaenna พี่โคล่า แล้วก็คุณพ่อ ต่อด้วยหำแร่นะครับ หำแร่เหนื่อยนะครับทุกคน มาได้ครึ่งทาง ไหวไหม
ไหว เนี่ย รองเท้าแตะ
<laughs>
แม่เอ้ย ลูก
นี่เมื่อพ่อกับลูกมาเจอกัน <laughs> เจ็บขา มา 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 ไป โอ้โห เร็วมาก ขยันมากหำแร่ ลมแรงมากครับทุกคน ก็มาถึงในสวนแล้วนะครับ ตอนนี้หำแร่กำลังอาบน้ำนะครับทุกคน แช่น้ำเลยนะ ร้อนมาก สบายใจเลยครับ อาบน้ำ หำแร่ ร้อนไหมหำแร่ <laughs> น่าจะเย็นสบายใจ ได้แช่น้ำด้วยทุกคน นี่นะครับทุกคน ภารกิจของวันนี้นะครับ เราจะขนไม้นะ ขนไม้ ขนไม้เพื่อเอาไปซ่อมรั้วนะครับ รั้วของน้องงัว นี่นะครับ น้ำเยอะมากครับช่วงนี้ เพราะว่าฟ้าฝนนะครับ ฝนตลอดเลย เย็นมาก เอาแล้วนะครับ Khaenna ก็จะล้างหน้านะ ร้อน ร้อนมากทุกคน เย็นสดชื่นทุกคน เย็นมาก หายร้อนเลยครับ <laughs> เอาละครับทุกคน ตอนนี้ Khaenna ก็เห็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้เห็นไหม นี่นะครับ หน่อไม้ตัวเนี้ยนะ อ๋อ ตอนเย็นน่าจะได้กินแกงหน่อไม้นะครับทุกคน เดี๋ยวหาอะไรมาขุดก่อน โอเค เรามีสิ่งที่จะขุดได้ละ นี่ นี่ครับ โอเค Khaenna ก็จะขุดละ โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ Khaenna ก็ขุดมาแล้ว Khaenna ก็จะฟันแล้วนะครับ อึด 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 ซึ่งมันแข็งมากนะครับที่พื้น Khaenna ปาดเอานะครับ ได้แล้วนะครับ ถอดออกมา ว้าว นี่นะครับทุกคน Khaenna ก็ได้แล้วนะครับ ยาวมากทุกคน หน่อ เป็นหน่อหกนะครับ <laughs> หน่อหกนะครับ เดี๋ยว Khaenna จะเอาไปล้างน้ำนะครับ ว้าว สะอาดเลยครับทุกคน <laughs> งั้น Khaenna เอาของไปไว้ก่อนนะครับ เอาไปไว้แล้วก็จะมาขนไม้นะครับ ขนไม้อยู่ตรงนั้นนะครับ ขนไม้ไปวางไว้ในจุดที่เราจะฝังหลักนะครับ ซ่อมรั้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเถียงแล้วนะครับ ซึ่งว่าหำแร่นะครับ ไปอีกแล้ว ไปทักทายน้องๆ งัวนะครับ <laughs> แม่ เฮ้ย เอ้ย หำแล่ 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 มาแล้ว โอ้ โอ้ ยังไวเนาะ เร็วเหมือนติดจรวด เอา เอา สังกะสี <laughs> โอ้ ລົມເບິ່ງແຮງເນາະ. ลมแรงมากทุกคน สังกะสีนะ <laughs> นี่นะครับ น้องของคุณแดงนะครับ โตเร็วมากครับ แล้วนั่นก็น้องของคุณดำนะครับ <laughs> ไปนู่นแล้วหำแล่ <laughs> มาพักอยู่ที่ร่มก่อนครับ ຍັງງົວແມ່ໜຶ່ງເນາະ ແມ່ເຫຼືອງ ບາດຳປານ. หน้าเหมือนกันเลยนะครับพ่อ แม่นนะพ่อ ຄືກັນເລີຍເນາະ ໜ້າເນາະ. <laughs> หน้างัวกับหน้าคนเหมือนกัน <laughs> คุณแดง ยุ้ย นี่ก็น้องของคุณแดงนะครับ หน้าตาน่าจะคล้ายๆ กัน ครับ ตอนนี้ก็เอาเกลือให้น้องงัวนะฮะ น้องงัวสองตัวสนิทกันมากครับ น่ารักตะมุตะมิ นี่นะครับทุกคน มันก็ไม่ได้หนักนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้เบานะทุกคน เดินขึ้นภูนะครับ นี่ครับทุกคน ขึ้นภูชันด้วย แล้วก็ลื่นด้วยนะครับ ดีแต่ว่าแดดออก ไม่งั้นฟันร่วงหมดปากแน่นอน เฮ้ย นี่แหละครับ คนมาทีหลังก็ต้องเจอบททดสอบแบบนี้แหละครับ จักท่อนพ่อ เราเอามา
สามท่อน
สามท่อน <laughs> เอาดีๆ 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 ໃຫ້ມັນຮອດ ໃຫ້ມັນຮອດ. <laughs> ຢ່າເຊແມ່ <laughs> ຢ່າເຊແມ່ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາລົງ ລະວັງ. ໂອເຄ
ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກໂອ້ ບັດນີ້
ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກ.
ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກ
ບໍ່ເຄີຍເຮັດວຽກ.
ใครไม่เคยทำงาน
ເຫື່ອອອກເຕັມເລີຍ.
ສ່ອງໃຫ້ໜ້ອຍ ໂອ້ຍ ເຮັດວຽກທັງໝົດທັງໝົດ.
นี่นะครับ
<laughs>
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
เรื่องอะไรนะ แบกข้าว
ตอนนี้ก็พักเที่ยงนะครับ ล้างมือกำลังจะรับประทานอาหารนะ หรือว่ากินข้าวนั่นเองนะครับ นี่ครับ ไม้ที่ขนมาก็เริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคน แต่ว่ายังอีกครึ่งหนึ่งนะครับ พักผ่อนกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ
เหนื่อยมาก สู้ๆ
สู้แหละ
สู้เลย
ลูกสาวไร่ไม่มีนานะครับ
ชาวไร่ไม่มีนา
ลูกชาวไร่ไม่มีนานะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวนะครับทุกคน ມາກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ໝົດສູ່ທຸກຄົນເລີຍເດີ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງ
ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນເຂົ້າທ່ຽງຫຼືກິນຢູ່ຖຽງ?
ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ກິນຢູ່ຖຽງ.
ກິນຢູ່ຖຽງ
ຢູ່ຖຽງນານ້ອຍ
ຢູ່ຖຽງນານ້ອຍ.
ຖຽງນາໃຫຍ່ບໍ່ມີ.
<laughs> ສາມພໍ່ລູກເດີຄັບ ສາມພໍ່ລູກເດີຄັບ. ຫຳແລ່ຢູ່ລ່າງຄັບ ຢູ່ລ່າງ ຢູ່ລ່າງຖຽງ. ມາເດີຄັບ ກິນເຂົ້າ.
ເອົານ້ຳ
ມາ ມາ ເດີ ຈ້ຳເຂົ້າໃຫ້ເຈົ້າດິນເຈົ້າດອນ ເຈົ້າບ່ອນເຈົ້າທີ່ກ່ອນນະຄັບ. ເຈົ້າດິນເຈົ້າດອນ ເຈົ້າບ່ອນເຈົ້າທີ່ ກິນແລ້ວຮັກສົມຮັກສາ ວ່າບໍ່ບຸງຍິນໄດ້ ຢ່າໃຫ້ຂອງຂະໜາດຕາໄມ້ ອັນໃດກໍດີ ສາສາວ່າສິ່ງຢູ່ໃນສວນນີ້ກໍດີ ຂໍໃຫ້ຕຸ້ຍໃຫ້ພີໃຫ້ດີໃຫ້ງາມ ມີສຸພາບສຸວິນ. ຕອນນີ້ໄປໜ້າກໍຂໍໃຫ້ຫຍ້ານີ້ເຕັມສວນເດ້ ງົວກິນໜ້ອຍແຕ່ຕຸ້ຍເດ້ເນາະ. ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າເດີທຸກຄົນເດີ.
ມາ
ງົວກິນໜ້ອຍກໍຕຸ້ຍ
ງົວກິນໜ້ອຍ. ມາເດີຄັບ ກິນເຂົ້າເດີຄັບ.
กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวกับตอน
กินข้าวกับตอน เอากินก่อนแม่ เจ้ากินก่อน กินก่อนแม่
ไม่ถือครับ
โอ้ ฮ้อน
มาทุกคน กินนำกันนะ
โอ้ ร้อน ร้อน
อาหารครับ ขาดไม่ได้ก็คือพริก นี่เลยครับ คือนักชิมที่ดีเด่น <laughs> เป็นไง แซ่บอะ
นี่เป็นพริกนะ ทำงานหนัก แต่กินข้าวอร่อย ดีใจครับ
เอ้า ก็แนวอยากข้าวเนาะ <laughs> อยากข้าวดิ เรียกเมื่อยอยากข้าวก็กินแซ่บแล้วเนาะ กินข้าวกันนะครับทุกคน มาเด้อครับ มาเด้อครับ
มาเด้อ กินข้าวเด้อ
ครับ แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ Khaenna กับคุณพ่อแล้วก็โคล่า ก็ขนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ Khaenna ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ